เอนโดรฟิน hormone แห่งความสุข hormone นี้จะทำให้เรามีความสุข
ถ้าอนาคตฉันเรียนจบ
คลายเครียด เมื่อเรามีความสุขกายสบายใจ
ฉันจะหางานทำดีๆ
สารเอนโดรฟินจะหลั่งออกมามากขึ้น
ฉันได้แต่งงาน ฉันก็จะรักแฟนของฉันมากๆฉันจะไม่นอกใจ
หน้าที่หลักไม่ใช่แค่ทำให้เราเคลิบเคลิ้มมีความสุข แต่เป็นการระงับความเจ็บปวดตามธรรมชาติ
แค่ชีวิตฉันก็มีความสุขแล้ว
อีกทั้งยังควบคุมความรู้สึกหิวและเชื่อมโยงกับการผลิต hormone เพศอีกด้วย เธอรู้ไหมใครที่อยากให้สารเอนโดรฟินหลั่งออกมามากๆ ให้หมั่นออกกำลังกาย ออกไปรับแสงแดดในตอนเช้า ลองหัวเราะดูสิ เพราะการหัวเราะการยิ้ม จะทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมามากๆ เราก็จะมีความสุข สุขภาพจิตดี สุข คอร์ติซอล hormone แห่งความเครียด
โอ้ยพรุ่งนี้จะสอบแล้วเหรอเนี่ย ไหนเอาหนังสือมาเปิดอ่านดูสิโอ้ยแต่ละข้อ
เป็น hormone
ยากจัง
ที่จะถูกปล่อยออกมาเมื่อเรามีความเครียด
อ่านก็ไม่เข้าใจอีก จะบ้าตาย
แต่ถึงกระนั้น คอร์ติซอลก็ถือกับเป็น hormone ที่จำเป็น
อ่านก็ไม่เข้าใจไม่อ่านแล้วดีกว่าโอ้ ยอะไรเนี่ย
ที่มีความสำคัญต่อชีวิต
โอ้ยไม่อ่านแล้วโอ้ยเซ็ง
หากขาดไปก็จะส่งผลต่อ เซลล์ของร่างกายเป็นอย่างมาก จะรู้ไหม hormone คอร์ติซอลที่เพิ่มขึ้นในตอนเช้าน่ะจะลดลงไปเรื่อยๆจนถึงตอนเย็น เพราะหากระหว่างวันเราเกิดความเครียด ร่างกายก็จะยิ่งหลั่งคอร์ติซอลออกมาเพิ่มขึ้นเพื่อต่อสู้กับความเครียดน่ะ การที่ hormone หลั่งมามากๆ มันจะไปกระตุ้นให้รู้สึกหิว นั่นหมายความว่ายิ่งเครียดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งอ้วนมากขึ้นเท่านั้น